อธิบดีปลอดประสบอ่ะ
อ๋อ
เอ่อพี่สุจินต์อ่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยผมอยู่สว่างคณิวาสพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสว่างคณิวาส
อ๋อ
เรา พี่จินจะทำให้ผมหาซื้อผมมีอยู่ ผมเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยเขาก็เอามาให้บ้างอะไรบ้าง ก็เลยให้พี่จินเอาไปทำที่บางขันใกล้ๆตลาดไทยอ่ะบางขันอ่ะไปตรงหัวมุมนั่นน่ะประมงอ่ะ
ครับ
นะพี่จินทำตรงนั้นน่ะ
อันนี้ผมเอาลงบ่อหน้าบ้านเลยเนี่ยเก็บไว้โชว์
อันไหนอันเนี้ยเหรอ
ไอ้นี่แหละที่ที่ว่าจะเอาไปลงเนี่ยครับเป็นบ่อหน้าบ้านมันจะมีสะพานไป
คราวนี้มันมันอย่างนี้นะ มันมันมันข้อควรระวังนะมันเล็กๆเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยถ้าเผื่อมันหิวนี่มันกินกัน มันกัดกัน
เออก็ก็เหมือนว่าพวกรัสเซีย
เออเหมือนเลย แล้วมันจะดุกว่ารัสเซียด้วยซ้ำไป คราวนี้ ที่ผมเลี้ยงเนี่ยก็เสียหายไม่เยอะ แต่คนอื่นเอาไปเนี่ย ผมบอกทุกคนบอกว่าให้เลี้ยงบ่อยๆ หมายถึงว่าเลี้ยงน้อยๆแต่แต่บ่อยครั้งแรก
ให้อาหารบ่อยๆ ให้อาหารน้อยๆแต่บ่อย
ไอ้วัยอย่างเงี้ยนะวัยอ่อนอย่างเงี้ยนะ ต้องห้าหกครั้งต่อวันหมายถึงว่าสมมุติว่าเช้านี้เราให้หกโมงใช่ไหม เดี๋ยวเก้าโมงเราให้อีกทีหนึ่ง เที่ยงให้อีกทีหนึ่ง สามโมงให้อีกทีหนึ่ง เย็นให้อีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วนิสัยปลากดพวกเนี้ยมันจะกินกลางคืน ทีนี้เราไม่ขยันหรอกผมไม่เคยเดินมาเลยกลางคืนผมไม่เคยเดินมา
ๆก็คือไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้แต่ถ้าให้กลางคืน
ให้กลางวันให้ให้ ให้หัด
เนี่ยผมหัดให้